你们好 อ่ะวันนี้ทบทวน บทที่4นะคะ ทบทวนบทที่4ค่ะ第四课บทที่4ในแบบเรียนนะคะ第四课บทที่4ในแบบเรียน อ่ะ打开书29เปิดหนังสือหน้าที่29ค่ะ เปิดหนังสือหน้าที่29นะคะ แบบเรียนค่ะหน้าที่29ครูเห็นหนึ่งคนอะคิ้วเขียว มีคิ้วสีเขียว แล้วก็มีเคราสีม่วงหรือสีชมพู สีม่วง ส่วนนายแซน
สีชมพูสีชมพู
อ๋อสีชมพูส่วนนายแซนนั่งอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรตอนนี้
ผู้นายเจมลอยได้
ลอยได้เหรอ อ่ะดูหน้าที่29นะคะคำแรกฟ่างเฟิงเจิ้น ฟ่างเฟิงเจิ้น ถัดมาผาซาน ผาซาน หลิวสิง หลิวสิง หลิวสิงแปลว่าเที่ยวหรือว่าท่องเที่ยวนะคะเย่ชาง เย่ชางปิกนิก หัวเฉ หัวเฉ หัวเฉแปลว่าอะไรคะต้นกล้า6/2หัวเฉแปลว่าอะไรครับ หัวเฉ ชื่อ什么ดูจากรูป หัวเฉ คือ
เล่นสกีครับ
เล่นสกี
ถูกต้องค่ะถัดมาตุ้ยเฉเหรินตุ้ยเฉเหริน นายซิม 6/1 ชวันวิทย์
ฮัลโหลอะไรครับ
ตุ้ยเฉเหรินแปลว่าอะไรครับ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
เล่นน้ำแข็ง
ฮะเล่นน้ำแข็ง
น้ำ
สี่คำนี้
น้ำแข็ง
สี่คำนี้นะคะหกคำนี้เดี๋ยวครูจะเขียนตามคำบอก พร้อมไหมคะ ฟั่งเฟิงเจิ้นผาซานหลิวสิง เย่ชางหัวเฉ ตุ้ยเฉเหรินหกคำนี้นะคะเขียนตามคำบอกค่ะ หยิบสมุดขึ้นมาค่ะเล่มบาง สมุดเล่มบาง ลงวันที่ เดี๋ยวครูจะเขียนวันที่ให้ดูนะคะ 2000อะไรวะนี้ 2021ไหม
21 21
ค่ะ
2021
年9月28日โอเคค่ะ วันที่ แล้วก็เขียนข้อ1ถึงข้อ6ค่ะ มีคำศัพท์อยู่6คำด้วยกันฟ่างเฟิงเจิ้น ผาซาน หลิวสิง เย่ชาน หัวเฉ ตุยเฉเหริน ให้นักเรียนเขียนคำแปลภาษาไทยนะคะ สมมุติว่าข้อ1ครูบอกว่าผาซานแล้วก็เขียนภาษาไทยว่าปีนเขาแบบนี้ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ให้เวลาอีก 10:15เริ่มเขียนตามคำบอกนะคะ เริ่มคำที่1พร้อมแล้วกดสติกเกอร์ให้ครูค่ะ พร้อมแล้วกดสติกเกอร์ให้ครูค่ะหลิวสิงหลิวสิงหลิวสิงแปลว่าอะไรเขียนเลยค่ะหลิวสิง ข้อสอง 堆雪人堆雪人堆雪人 ข้อที่สาม ฟ่างเฟิงเจิ้น ฟ่างเฟิงเจิ้น ข้อที่สี่ เย่ฉาง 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 ข้อที่ห้า ผาซาน ผาซาน ข้อที่หก หัวเฉวย หัวเฉวย อ่ะ พร้อมแล้วหยิบปากกาแดงขึ้นมาตรวจค่ะ พร้อมแล้วหยิบปากกาแดงขึ้นมาตรวจนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งหมูอ้วน หลิวสิงแปลว่าอะไรครับ
ท่องเที่ยวครับ
ถูกต้องค่ะ เที่ยวหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ ถัดมาข้อที่สอง ตุ้ยเฉียเหริน ตุ้ยเฉียเหริน ปิยดา แปลว่าอะไรคะ ข้อที่สอง
ปั้นตุ๊กตาหิมะ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่สามฟ่างเฟิงเจิ้น ฟ่างเฟิงเจิ้น ใบข้าว แปลว่าอะไรคะ ฟ่างเฟิงเจิ้น ใบข้าวแปลว่าอะไรคะ ไหมแพร ฟ่างเฟิงเจิ้น แปลว่าอะไรคะ
เล่นว่าว
เล่นว่าวถูกต้องค่ะ ข้อที่สี่เย่ชาง เย่ชาง คมปลัด เย่ชางแปลว่าอะไรครับ คมปลัด
ปิกนิกครับ
ถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้าผาชาน ผาชาน ดาด้าแปลว่าอะไรคะ ผาชาน
ปีนเขาค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถัดมาข้อสุดท้ายหัวเฉวยหัวเฉวยชุติพร หัวเฉวยแปลว่าอะไรคะอ๋อชุติพรแล้ว ณัชพัฒน์มณี วชิรวิทย์ สิทธิศักดิ์ วชิรวิทย์ ดัตมิวอยู่ไหมคะ ณัฐกิจ ข้อสุดท้ายแปลว่าอะไรครับ
สกีไหม
อ่ะ ถูกต้องค่ะ เล่นสกีหรือว่าสกี
โอ้ค่ะ
เล่นสกีหรือสกีนะคะ อ่ะ ใครได้6เต็มบ้าง กดสติกเกอร์ให้ครูค่ะ 6เต็มนะคะ อ่ะ ถัดมาตาไคชูซานฉือซานเปิดหน้าที่33นะคะ เปิดหน้าที่33ค่ะ เรามาดูคำว่าหัวเร่อหัวเร่อแปลว่าร้อนแผดเผานะคะหัวเร่อร้อนแผดเผา ถัดมากั้วแขวนติดข้างบน เย่จืเย่จืใบไม้ กัวจื้อกัวจื้อผลไม้ เฟิงเฟิงอู้เฟิงอู้ ปิวว่อน บินวน บินว่อนนะคะ ถัดมา ฟ่างอู้ ฟ่างอู้ บ้าน ตึกรามบ้านช่อง อ่ะ หน้า 33 จำคำศัพท์ให้ได้หมดนะคะ ตาคายชู เปิดบทที่ 6 ค่ะ ซื่อฉีเปิดหนังสือบทที่ 6 นะคะ หน้าที่ 40 ค่ะ ซื่อฉีหน้าที่ 40 นะคะ คำแรกท่ายชื่อจูจ่ายแปลว่า บ้านเรือนไทยนะคะท่ายชื่อ ออกขอโทษท่ายชื่อถิงด้วย ท่ายชื่อจูจ่ายถูกแล้วท่ายชื่อจูจ่ายแปลว่าบ้านเรือนไทย ถัดมาว่อฉีว่อฉีห้องนอน เคอทิงเคอทิงห้องรับแขก หัวหยวนหัวหยวนสวนดอกไม้ ชูฝางชูฝาง ห้องครัว เช่อสัว เช่อสัว ห้องน้ำ บทนี้มีอยู่ทั้งหมด 6 คำเหมือนกัน เดี๋ยวจะเขียนตามคำบอกนะคะ ต่อจาก 6 คำเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็เขียนเลข 7 ไปเลยค่ะ เขียนเลข 7 ไปเลยนะคะ มีทั้งหมด 12 คำนะคะ ครูขอเขียนเลข 9 10 11 12 ไว้ฝั่งนี้นะคะ เพราะว่ากระดาษครูไม่พอแล้วค่ะ ทดสอบอีก 6 คำนะคะท่ายชื่อจูจ๋าย แปลว่าบ้านเรือนไทย
ก็ส่งเพิ่มมัน
ว่าฉีห้องนอนเคอทิงห้องรับแขกครัวหยวนสวนดอกไม้ชูฝางห้องครัวเช่อสัวห้องน้ำหรือว่าห้องสุขานะคะ 10:27 นะคะ เริ่มเขียนตามคำบอกค่ะ อ่ะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วกดสติกเกอร์ค่ะ โอเค เกินครึ่งแล้วนะคะ อ่ะ ข้อที่7 卧室卧室卧室แปลว่าอะไร เขียนลงไป卧室ข้อที่8花园花园花园ข้อที่9厕所厕所厕所是什么ที่บอกว่า我要去洗手间นะคะนี่แหละ厕所洗手间กับ厕所一样เหมือนกันนะคะ ที่เราพอถึงคาบแล้วอ่ะ เราซื้อ我要去洗手间อ่ะนี่แหละคำนี้แหละ กับเชื่อสัวเหมือนกันนะคะ ข้อที่10ฉูฝางฉูฝางฉูฝางแปลว่าอะไรเขียนลงไปนะคะ ข้อที่10ค่ะฉูฝาง11泰式猪仔泰式猪仔一样家泰式猪仔12客厅12客厅客厅อ่ะพร้อมแล้วกดสติกเกอร์ค่ะ พร้อมสำหรับตรวจนะคะ อ่ะตรวจพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่7ครูบอกว่าว่าฉีว่าฉีแปลว่าห้องนอน ข้อที่8ฮัวหยวนสวนดอกไม้ ข้อที่9เช่อสัวห้องน้ำหรือว่าห้องสุขานะคะ ข้อที่10ฉูฝางห้องครัว11泰式庭院บ้านเรือนไทย12คำว่าเคอทิงแปลว่าห้องรับแขก โอเคค่ะ อ่ะ12ข้อนี้ เป็นคะแนนด้วยนะคะ ให้นักเรียนเมื่อ ครูสอนจบแล้ว ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะคะ12ข้อนี้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะพาไปเที่ยวปักกิ่งนะคะ12ข้อนี้นะคะ
ครูไม่เอาปักกิ่งตัวเดียวนี่ผมปลูกตัวเดียวนี่ปักกิ่งอะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวก่อนที่เธอจะปลูก อ่ะจะพาไปเที่ยวปักกิ่งนะคะ
ก่อนเรียนให้ลูกดื่มแบรนด์จูเนียร์
เวลป้าว่า
โฟกัส ทุกเรื่องดื่มแบรนด์จูเนียร์ไว้ก่อน
อ๋อ รอแป๊บนึงก่อนจะไปเที่ยวปักกิ่ง
Advanced Energy Serum ทันทีที่ใช้ช่วยเสริมประการผิวให้ดู
ชมโฆษณาก่อน
ครูอยากไปหลวงพระบาง
สุขภาพดีและอ่อนเยาว์
อยากไปหลวงพระบาง
ครูคะหนูอยากไปนิวยอร์กค่ะ
อ๋ออย่าไปนิวยอร์กเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ก่อนนะคะ
ผมอยากไปเที่ยวอินเดีย
ผมอยากไปขั้วโลกเหนือ
เส้นทางที่เราจะไปกันคราวนี้ก็คือปักกิ่งเซี่ยงไฮ้แน่นอนว่าตลอดเส้นทางเนี่ยมีความเป็นที่สุดมากมายบรรจุอยู่ในประเทศนี้อย่างแน่นอน ผมตั้งชื่อธีมของทั้งประเทศนี้ว่าที่สุดแล้วกัน ทุกที่ที่เราไปมันมีความเป็นที่สุดมาตลอดในสถานที่ต่างๆ มีความแปลกตาแปลกใจรวมไปถึงประวัติศาสตร์น่าค้นหา มีเรื่องราวเป็นพันๆปีให้เราได้ศึกษากัน
พักผ่อนช่วงสงกรานต์กันแบบยาวๆไปแล้ว หากจะหยุดเที่ยวก็คงไม่ใช่ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ เพราะฉะนั้นใครยัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตครับผมแหมภูเก็ตอะไรล่ะ ต้อนรับยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่ประเทศจีนครับผม หน้าตาแต่ละอย่างดูคุณผู้ชม ถามว่าที่สุดขนาดไหนดูปาท่องโก๋ครับ บ้านเราขายตัวเล็กๆตัวละบาท ที่นี่มาเป็นจาน เนี่ย อันเท่าตะเกียบเนี่ยไงยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มีโจ๊ก มีขนมจีบกุ้ง อันนี้มีฮะข้าวเก๋าอันนี้เรียกว่าอะไรนะเสี่ยวหลงเปาและเกี๊ยวซ่ารวมไปถึงอันนี้มีทานไข่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะชิมไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นของความเป็นที่สุด ตลอดทริปนี้จะมีความเป็นที่สุดเยอะขนาดไหนติดตามได้ในรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ
เริ่มสตาร์ทในทริปปักกิ่งเซี่ยงไฮ้ด้วยมื้อเช้าแบบเบาๆ กับเมนูติ่มซำที่ร้านชื่อดัง จิงติ่นเฉียง ตั้งอยู่ใกล้กับวัดลามะ ร้านนี้เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าใครมาปักกิ่ง แล้วอยากกินติ่มซำแนะนำร้านนี้เลยครับ
อร่อยมากเลยอะเฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะมันเป็นโจ๊กที่แบบเหมือนผ่านการเคี่ยวมาเป็นเวลานานแล้ว แล้วก็
ก็ต้ม
มันเป็นเม็ดข้าวอ่ะคุณผู้ชมแล้วปักกิ่งขึ้นร้านแรกเลย ร้านใหญ่โตครับมีหลายสาขา อย่างสาขาเนี้ยเป็นร้านที่ใหญ่ มาถ่ายในตรงที่เขาอนุญาตดีกว่า นั่นก็คือด้านในนั่นเอง ซึ่งทางนี้ครับคุณผู้ชมกำลังจะเป็นเส้นทางไปสู่พระราชวังกู้กงหรือว่าพระราชวังต้องห้าม ซึ่งในนั้นเนี่ยมีความเป็นที่สุดอีกมากมาย เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ
เราเริ่มเดินทางนั่งรถบัสจากร้านจินปิ่นเฉียนใช้เวลาประมาณ 20 นาที เพื่อเข้าสู่ความเป็นที่สุดในสถานที่แรกณพระราชวังต้องห้าม ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปักกิ่งทางทิศเหนือของจัตุรัสเทียนอันเหมินซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้าสู่พระราชวังได้ทางจัตุรัสนี้ครับ
ด้าน
เมื่อกี้ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ปักกิ่ง ภาษาจีนก็คือเป่ยจิง เป่ยจิง แปลว่าปักกิ่งนะคะ เมื่อกี้เขารับประทานอะไร โจ โจ
ข้าวต้ม
นั่นแหละ โจก็คือโจ๊ก โจก็คือโจ๊ก แล้วก็มีอะไรยาวๆทอดตะเกียบเมื่อกี้โหยวเฉียว โหยวเฉียวก็คือปลาตั้งโกหรือว่าจะโกยบ้านเรานั่นเอง อ่ะโหยวเฉียว อ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะเซียเซียเหล่าซื้อ เซียเซียเหล่าซื้อ
บายบายเราซื้อ
老师再见再见。